Morning เพื่อนๆ เหมือนเดิมไปเลยวันนี้ไปออกกำลังกาย ตื่นขึ้นมาดื่มน้ำหรือยังอยากสุขภาพดีดื่มน้ำแล้วก็ไปออกกำลังกายกับ Vivi มาเลยสำหรับคนที่ถามมาบอกว่า น้ำ2 ขวด หาวัตถุง่ายๆ คนไหนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ มานี่ มาเลย ใครอยากหุ่นดี ใครอยากหุ่นดีมากับ Vivi นี่ นะคะสำหรับคน มอบ คลิปนี้มอบให้ คุณ พี่คนไหนที่ตอนนี้เรามีอายุเยอะใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาทดสอบ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยบางไหนคนเป็นมือสั่นๆๆๆอย่างนี้นะ ระวังนะคะ ระวังนะคะ ไม่ใช่แอลกอฮอลิซึมนะนี่ คนไหนที่เป็นมือสั่นๆหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรภาษาคุณหมอเขาเรียกว่ากล้าม บางคนยกอะไรก็หลุดมือ ยกอะไรก็ หลุดมือเขาเรียกว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ไหมคะ ไปเลย ไม่ใช่โยนโบลิ่งนะนี่ มีน้ำ อันนี้1 ขวดใหญ่ 1.5 ลิตรนะคะ สาระดีๆ ยินดีต้อนรับเข้าช่อง Vivi นะคะ2 ขวดก็3 ลิตร ก็ไปทดสอบกล้ามเนื้อของเราเลย บางคน ถ้ากล้ามเนื้อไม่แข็งแรงยกไม่ได้ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆยืด ยืด ค่อยๆวางลงโยกซ้าย สลับกันยกขึ้น ยกลงนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ กล้ามเนื้ออ่อนแรงเราต้องมากระตุ้นนะคะ therapy เขาเรียกว่า บางคนหลังผ่าตัด นะคะ กระตุ้นยกค่อยๆยก ยกขึ้น ยกลง ยืนตรง ยืนตรง ตอนนี้ยืนตรงยกหรือ นะคะ เพราะว่าเราทดสอบกล้ามเนื้ออ๋อ อย่าหลุดมือนะนี่ มีคนบอกว่า สมัยก่อน ทำงานตอนนี้เกษียณแล้วสมัยก่อนเขาบอกว่า Vivi มันโยนโบลิ่งนะนี่เขาบอกว่าตัวเล็กๆทำไมเอาแรงมาจากไหนอ้าว ตัวเล็กๆเราต้อง ทดสอบก็เหมือนนักกีฬาใช่ไหมคะถ้าเขาไม่ training เขาไม่ training กับ ออกกำลังกายกับขวดนะ ใช่ใช่ถ้าไม่ train ถ้าเขาไม่ training ก่อนเห็นไหมนักกีฬานักฟุตบอลนักยิมนักอะไรสารพัดกีฬาเขาก็ต้อง train ก่อนยัง ทดสอบ สมรรถภาพทางร่างกายทุกส่วนต้องพร้อมที่จะทำงานใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ มันหาวัตถุ ง่ายๆใกล้ตัวเราน้ำเคยบอกไปในหลายคลิปแล้วนะคะ วัตถุง่ายๆ บิดเข้าไปอันนี้คือสำหรับคน เป็น กรด ไหลย้อนนะคะบางคนจะมีก้อนหิน ข้างละกิโลก็ได้ทำชิบชับชิบชับ แต่ นะคะแต่ ได้ผลไหม ต้องกระตุ้น กล้ามเนื้อของเรานะคะ ใครอยาก เอวดีเอวไม่เสียเหรอเอวไม่เสียก็ท่าหนุมานนี่ไง เอวไม่เสียนะ ใครอยากหุ่นดีมาทั้งนี้เด้อพี่น้องเอ้ย สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง บอกไปแล้วนะคะ ถ้าเราอยาก โอ้ยวันนี้ก็เขียว เขียวฟ้าเอาวันนี้ก็ใส่เสื้อสีเขียวเขียวเหลือง หน้า summer ต้องเขียวเขียวเหลืองเหลืองดูสิ ให้เข้ากับ <laughs> โมเบล โซฟา เตรปิกว่าสันไอ ผมก็สีเขียว นักกีฬาเข้าลู่วิ่ง ถอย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  warm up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  โยกเราต้องขยับเขยื้อนอยาก หุ่นดีอยากเอวดีเหรอเอวคอร์ดวืบไปเลยเอวคอร์ด ชอบเอวคอร์ดวิจะเอาเอว เอวต้อง24เอว24เอว26อก35เอาเอว26อก35ไปเลย อายุเป็นเพียงตัวเลข อายุเป็นเพียงตัวเลข อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ อย่าลืมไปทำดูนะคะเพื่อนๆเนาะ บอกไปหมดทุกคลิปแล้ว Love love สุขภาพใส่หัวใจลงไป นั่งโยกก็ได้โยกซ้ายโยกขวา ไปทำดูนะคะ บอกไปแล้วนะคะตื่นขึ้นเช้าๆดื่มน้ำวิตามินไปละ สำหรับคน จนเหงื่อเริ่มออกเราก็ ไปทำอย่างอื่นนะคะ Vivi ติดออกกำลังกายค่ะถ้าไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็มันรู้สึกอึดอัด อึดอัด อึดอัดอึดอัดต้องยกออก ยกออก อึดอัดอึดอัดอึดอัดต้องยกออก เต้นขาเดียวดิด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  ไปละ เอาไปทำดูนะคะเพื่อนๆรักสุขภาพเราต้องรักตัวเราเองด้วยพร้อมที่จะทำงานลุย